สวัสดีครับพบกับเจนเจอร์นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะไปตะลุย stage หลักระดับยากกันต่อนะครับเดี๋ยววันนี้จะเล่นด่าน สี่สิบแปด ซ้ำกันให้ดูหนึ่งครั้งนะอ่ามีคนขอเข้ามาเยอะนะครับว่าผ่านด่าน สี่สิบแปด ได้ยังไงนะครับคนติดอยู่ตรง สี่สิบแปด ถือว่าค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวผ่านแล้วก็ไปเคลียร์ด่านใหม่นะครับทีมเนี่ยผมก็ใช้ทีมนี้นะครับ อ่าตัวแรกใช้ ก็อบลินสเลเยอร์ ตามที่บอกนะครับว่าตัวนี้เนี่ยพาผมผ่านด่าน สี่สิบแปด ได้อ่าคือมันจะยืนขวางขวางนะครับก็ความสามารถ hyper ดื้อด้านนะครับจากนั้นก็จะเน้นตัวป่วนเยอะมากนะครับทั้งตัวฮิมาริลำนำน้ำยวนนะครับแล้วก็เจมม่วงเปลี่ยนร่างนะครับอ่าดาวินชีก๊อปปี้สองตัวเลยนะแล้วก็ก๊อปปี้หนึ่งตัวนะครับโคนี่สถีอ่าโซนอริสติกิก็เอาไว้ reset skill ครับให้มันออก skill ยิกๆนะ อ่าเมลิรัสก็ stun ได้ด้วยนะครับนี่ทนายก็ stun คือ stun เพียบเลยเดียวนะแล้วก็ชินจังเนี่ยผมเอามาใช้คู่ตัวนี้ เออมีความรู้สึกว่า ปล่อยตัวออกมาเยอะๆนะครับก็ไม่แน่นะมันอาจจะช่วยนะครับ เพิ่มแร่ศัตรูตัวศัตรูเนี่ยไม่ค่อยปล่อยตัวนะ อ่าเคล็ดลับนะครับบอกว่าบอสเป็นธาตุมืดแต่บอกเลยนะครับว่าเราจัดแสงจัดมืดไปนะครับโดนตีเละเทะแน่นอนนะเออฉะนั้นเนี่ย ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ ก็ปล่อยตัวนะครับเดี๋ยวดาวินชีเดินนำหน้าไปก๊อปปี้นะครับผมก็จะกดอมตะ โอ้โหก๊อปมาตายเลยนะครับตายทันทีเลยนะกดอมตะไม่ทันนะครับ โอเคนะครับ item นับสิบห้าวินะครับเกือบเกือบจะหมดนะครับก็ พัดออกไปเลย อ่าพัดออกไปครับ แล้วก็แช่แข็งบวกลูกไฟนะครับจากนั้นก็จะเป็น step การก๊อปปี้ยืนยื้อครับก๊อปปี้ต้องติดเยอะๆนะอันนี้สำคัญนะครับ ถ้าไม่ติดกลุ่มแตกออกเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ รอบนั้นไม่ผ่านแน่นอนนะกลุ่มนะครับต้องไม่แตกห้ามแตก อ่าถ้ากลุ่มไม่แตกนะครับก็ ยื้อไปเรื่อยครับจนจบเกม อ่าดาวินชีฟาดปุ๊บนะครับนี่ฟาดปุ๊บกดอมตะนะครับ คือเราก๊อปปี้ศัตรูมาเนี่ยบางตัวมันก็เป็นตัวที่เกรียนเนี่ยเออบางทีก็โดนครับ skill คืนสนองกันไปนะ อ่ะก๊อปปี้หลักๆหนักๆครับ อ่าพัดออกไปนะครับศัตรูบางตัวก็จะ โดนพัดไปยังแนวหลังนะครับ แล้วก็แช่คาไว้อ่ะป้อมแตกเฉยเลย อันนี้คือโดน ลำนำเย้ายวนนะ นี่เห็นไหมปาก เนี่ยผมถึงบอกว่าถ้ามีครับแคลริสครับหรือว่าตัวของฮิมาริเนี่ยมันจะผ่านง่ายหรือใช้ตัวของเมอรี่บินก็ได้นะครับเพราะว่าศัตรูเอาด่านไกลๆนะต้องด่านไกลๆนะครับด่านต้นๆเนี่ยใช้เมอรี่บินไม่ได้เพราะว่ามันจะมีตัวกันบินอยู่นะครับแต่ว่าพอผ่านช่วงด่านสามสิบกว่ามาแล้วเนี่ยศัตรูจะไม่มีตัวกันบินนะอ่าพอไม่มีตัวกันบินปุ๊บนะครับตัวของเมอรี่บินนะครับก็ใช้ลำนำเย้ายวนได้อยู่เพียงแต่ว่าตัวข้างล่างมันต้องยืนยื้อให้ได้นะอันนี้ถือว่าโชคดีจบไวเพราะว่ามันไปสลับฝั่งตัวเก่งนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่มีแคลริสนะครับไม่มี ฮิมาวรินะครับไม่มีตัวของเมอรี่บินนะครับก็ต้องยื้อนะต้องเล่น step ที่แบบว่ายื้อให้ได้นะครับเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูทีนึงแล้วกัน เฮ้ยแต่ว่ามันนับอ่ะ คือมันนับขนนกนะครับอ่ะเดี๋ยวเล่นให้ดูอีกรอบนึงอ่ะเข้าไปแล้วอ่ะ ทำไมอ่ะแต่เล่นให้ดูอีกรอบนึงไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ step ผมก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าวันที่ผ่านวันแรกเนี่ยไม่ใช่ฮิมาวรินะจะเป็นการก๊อปปี้นะครับจนเป็นกลุ่มแบบเบ้อเลยนะ เอออ่ะมาเล่นกันต่อแล้วกันนะเล่นซ้ำให้ดูไม่ได้นะครับเดี๋ยวไว้วันหลังแล้วกันนะ อ่ะส่วนตรงนี้เป็นด่านใกล้นะครับออกมาก็ อามาตา save ชีวิตก่อนนะเพราะว่าเราจำเป็นจะต้องสร้างกลุ่มนะครับให้ ให้ได้เยอะที่สุดอ่าให้ได้ไวที่สุดนะครับ อ่าจากนั้นก็พัดออกอ่าด่านต้นๆเนี่ยน่าจะยังพัดง่ายได้อยู่สำหรับตัว ลูกน้องบางตัว โอ้ผมจะยื้อได้ไหมอ่าต้องยื้อให้ได้นะครับสำคัญที่สุด อ่าทีมลองไปแบ่งดูครับใครมีตัวป่วนเยอะๆนะครับก็ ตัดตัดกันไปนะให้ครบสองทีมนะครับมีตัว reset จะยิ่งดีนะครับ อ่าบางคนใช้ reset สองตัวเลยนะครับให้มันออก skill ยิกๆคือถ้ามีตัว reset สองตัวเนี่ยดาวินชี skill หลักมันเป็น skill หนึ่งนะครับก็คือ Copy นะครับมันก็จะ Copy ยิกๆนะครับ ส่วนโคนี่เศรษฐีเนี่ย skill หลักมันเป็น skill buff คือ skill หนึ่ง Copy เป็น skill สองนะครับ ก็จะ Copy ช้าหน่อยอ่ะแต่ก็ยังดีนะ นี่ Copy มามันจะเป็นแบบนี้ นะครับ มันจะยื้อได้นานนะครับศัตรูบางตัวเกรียนมากครับก็ ให้มันฆ่ากันเอง เออนี่เจม่วงครับ เอ็ม วี พี อีกแล้ว เนี่ยคือตัวพวกนี้เนี่ยโอ้โห ได้มามันแบบช่วยทุกอย่างจริงนะ อ่ะเดี๋ยวไว้ผมค่อยเอา ไอ ดี ลองๆครับไปเล่นดูนะครับว่า มันจะผ่านได้ถึงไหนอ่ะถ้าแบบตัวยังไม่ค่อยครบนะครับแต่น่าจะผ่านได้นะแต่ผมยังไม่ได้ไปเล่นเลยนะครับตอนนี้เล่นแค่ ไอ ดี หลักคือทำคลิปไปก่อน เออเดี๋ยว ไอ ดี ลองค่อยว่ากันนะ อ่ะโซนสี่สิบแปดก็ลองเล่นตาม step นี้ เดี๋ยวมันต้องมีรอบที่ผ่านนะครับรอบที่แบบว่ากองหน้าไม่แตกก๊อปปี้แบบพึบๆนะครับสำหรับคนที่ อาจจะไม่มีนะตัวลำลำเย้ายวนนะครับ อ่าวันนี้ก็จะได้เล่นถึงแค่ด่าน ห้าสิบเก้าเอาไม่รู้จะผ่านไหมนะ อ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าจะผ่านได้ไหมนะครับ คือต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะ ไม่ใช่ว่าแบบว่ามาแป๊บๆผ่านนะครับต้องดวงดีจริงหรือตัวเจ๋งจริงถ้าตัวเจ๋งเกียร์เจ๋งนะครับเกียร์เจ๋งก็คือให้มันปล่อยตัวได้เยอะๆอ่าแล้วก็แบบว่าหลบต้านเยอะๆสักนิดนึงนะครับ ก็จะช่วยได้ดีเลยนะครับ อันนี้ไอ้เจ้าตัว อะไรเนี่ย เลือดสาดหัวนะครับเลือดสาดบนหัวเนี่ยพัดไม่ไปนะครับ เป็นตัวแกร่งมาก อันนี้เห็นไหม คือด่านมันเป็นด่านต้นอยู่นะด่านต้นเนี่ย skill จะติดง่ายนิดนึงครับเนี่ย stun เปลี่ยนร่างโดนหมดครับ อ่ามีตัวของ อ่า บราวตัวตลกอ่าก็ใช้เบาตัวตลกได้นะครับคือเบาตัวตลกเนี่ยมันจะใช้ได้ดีในบางด่าน ที่แบบว่าด่านไม่ยากเนี่ยมันก็ติดง่ายอยู่เหมือนกันนะกับด่านที่แบบว่า อ่าเขาบอกว่าให้ใช้ท่าน้ำเป็นพิเศษอ่าก่อนจะเล่นลองกดดูก็ได้นะมันช่วยได้อยู่นะในบางด่านนะครับ บอกให้ใช้ไม้อ่าบอกให้ใช้น้ำนะครับประมาณนี้ ก็ต้องดูว่า เราจะจัดตัวทางไหนได้บ้างครับวันนี้ก็ตึงอยู่เหมือนกันนะ แต่ดูก๊อปปี้ครับ มาแบบนี้ ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ เพราะว่าแร่เราก็จะมีเยอะนะซึ่งถ้าเกิดตัวเราไม่แม็กซ์ครับ มันก็จะปล่อยตัวออกมาเยอะไม่ได้สร้างกลุ่มไม่ได้นะครับก็จะผ่านยากนิดนึงนะอ่าถ้าเป็นช่วงด่านต้นๆนะครับ หย่อนเพื่อนอัดป้อมครับไปดูคลิปย้อนหลังแล้วกัน ง่ายๆครับหย่อนเพื่อนอัดป้อมอ่าแต่ว่า มาโดน โซนพวกนี้เนี่ยก็ไม่ค่อย จะใช้นะจริงๆใช้ได้หมดเลยนะด่านมันค่อนข้างจะแคบนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยเพื่อนนะครับที่จัดทีมอัดป้อมยังจัดได้อยู่นะ อ่าอาจจะบัฟตีพื้นที่ สักตัวหนึ่งนะครับทางคลิตัวหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะเป็นลำนำเย้ายวนสักตัวหนึ่งครับ บางทีเรียกเพื่อนมานะครับเพื่อนอาจจะลำนำแล้วก็ชนะได้เลยก็มีโอกาสนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะ อ่าเพียงแต่ว่าถ้าเกิดพึ่งลำนำเย้ายวนจากตัวเพื่อนเนี่ยอาจจะหวังผลได้น้อยหน่อยเพราะว่าเพื่อนอาจจะ ปล่อยออกมาแล้วตายหรือว่า skill อาจจะยังไม่ติดนะครับหรือว่าติดแล้วเนี่ย ไม่ทันได้สลับฝั่งตีป้อมนะเออแล้วตายก่อนนะครับ ก็ต้องเล่นหลายรอบนิดนึง อ่าแล้วแต่จังหวะนะนี่ด่านแคบหมดเลยนะผมว่าโซนนี้เนี่ย อ่ะเดี๋ยวไปดูด่านไกลๆดีกว่ามันต้องมีด่านยาวนะต้องมีด่านยาวที่แบบว่า เล่นยากนะครับแล้วก็อาจจะต้องมาเล่นทางยื้อนะครับ อ่าลืมพัด ต้องพัดนะครับนี่ต้องเล่นให้ครบนะครับเพราะว่า อย่างน้อยๆเนี่ยพวกลูกกระจอกนะครับบางตัวเนี่ยมันอาจจะเป็น skill มาป่วนๆคือเหมือนทีม Ranger ทีมหนึ่งอ่ะตามที่ผมบอกนะครับว่า คือ Ranger เนี่ยบางทีเนี่ยแค่ตัวเดียวเนี่ยมันพลิกโลกได้อยู่อ่ามันอาจจะเป็นตัวป่วนเจ๋งๆอะไรประมาณนี้นะครับ นี่เมื่อเราพัดไปติดป้อมมันก็ ลดนะครับความปั่นป่วนต่อทีมเราได้นะครับอ่าหลังจากนั้นก็สตาร์ทกันไป โอ้โหปล่อยดันมาแบบนี้จะแตกไหมเนี่ยนี่แต่ดูนะครับว่าเนี่ยโตชนครับ นี่ทั้งเมริโอดัสครับทั้งตัวของกอบลินเซเยอร์นะครับ พอข้างหน้าไม่แตกข้างหลังก็ ก๊อปได้สบาย อยากกด auto <laughs> อยากกด auto เนี่ยเราขี้เกียจจิ้มเหลือเกินนะ ไม่ได้เลยครับก็ต้องอดทนนิดนึงนะ อ่าวิญญาณโทมัสออกมาครับโอกาสชนะก็จะสูงมากขึ้นนะครับ อันนี้คือกลุ่มเราต้องใหญ่ก่อนนะถ้ากลุ่มเรายังเล็กนี่ไม่ได้นะครับ นี่เพราะว่าจังหวะนี้เราจะก๊อปปี้ได้อยู่เรื่อยๆนี่ได้หมดถ้าสดชื่น นี่สังเกตเห็นไหมว่าเนี่ยขนาดด่านมันแคบเนี่ยพวกลำนำยวนนะครับยัง ไม่ได้ติดอะไรมากมายเลยนะ เออมันจะมีจังหวะครับเผื่อโชคดีนะครับสลับฝั่งนะครับ ตัวโหดโหดพอดีแล้วไปตีป้อมเนี่ยป้อมก็แตกนะครับ นี่ดูครับมีแต่ศัตรูครับพาศัตรูไปตีหมดเลยนะ โอ้โหดาบเขาเรายืมไปแทงเขาเองนะ อ่ะอีกสองด่าน โอ้แบบนี้ดูดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะผ่านอยู่นะ นี่ต้องรีบกดอมตะนะครับเมื่อกี้เนี่ย อ่าสมัยก่อนจำกันได้ไหมอ่าถ้าเกิดใครมาเล่นตั้งแต่ ช่วงซีซั่นแรกๆเนี่ยไอ้เจ้าตัวกิ้งก่าเนี่ยมันตี splash นะ เออสมัยนั้นนี่เรางงกันนะครับว่า เฮ้ยทำยังไงนะครับไม่ให้ โดนยิงนะครับ อ่ากิ้งก่านี่แบบเป็นตัวแรกเลยนะครับของศัตรูนะครับที่ ยิง splash แบบโหดๆอ่ะ อาจจะ splash แบบโดนป้อมป้อมแตกได้เลยนะ อ่าหลังจากนั้นนะครับตัว splash โหดนะครับใน stage พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นลูกเต๋านะครับ ลูกเต๋านี่อย่างเกรียนเลยนะ สมัยนั้นเนี่ยตรงด่านลูกเต๋าใหม่ๆนะด่านนาฬิกาเนี่ยผ่านก็ไม่ได้เลยนะครับคือต้องมีนะครับ ลุงเคนะครับบอสขาแดนอ่ะแล้วช่วงนั้นผมจำได้ว่าเป็น อ่าบราวโฮราบราวก็คือเป็นบราวบอลโลกนะครับอันนี้ลำนำเย้ายวน น่าจะใช่นะ เออป้อมมาเลยแตกนะครับ อ่ะควรจะต้องมีนะถ้าไม่มีโอ้โห ก็เหนื่อยนะคือมันต้องยื้อกันนานก็อย่างที่บอกว่าผ่านได้นะครับผ่านได้อยู่นะ แต่มันต้องยื้อแบบว่า สุดๆจริงๆอ่ะก๊อปปี้มาแบบเยอะๆครับ อ่ารอบนี้มี กระตุกบั๊กนิดนึงนะครับ อ่าไม่เป็นไรน่าจะพัดได้นะครับ ลูกน้องที่น่าปวดหัวออกไปให้หมด โอ้โหรอบนี้ออกไปหมดเลยนะครับ เออตัวใหญ่ก็ไปหมดไม่เว้นนะอ่ะแบบนี้ก็ชนะแน่นอน อ่ะโซนต้นยังง่ายอยู่เดี๋ยวไว้โซนปลายๆนะครับ อ่าเห็นมีคนบ่นเข้ามาแล้วนะครับว่าโซนปลายมี ตรงด่านยากอยากจะรู้เหลือเกินครับว่าศัตรูเนี่ยเป็นธาตุอะไรนะครับมี skill อะไรบ้าง โอ้คงต้องเว้นนานหน่อยเหมือนกันนะ อ่ะไม่แน่ไม่แน่ครับเดี๋ยวช่วงสัปดาห์หน้านะครับช่วงสัปดาห์สุดท้ายนะครับนอกจาก รีวิวนะครับแสงมืดตัวเก่าๆอ่าว่าตัวไหนใช้เจ๋งใช้ดีนะครับเดือนหน้าไม่ใช่รอบแสงมืดเก่านะแต่ถามว่าจะมีแสงมืดเก่าโผล่มาไหมก็มีความเป็นไปได้อ่าใช้คำนี้นะครับคือเดือนหน้าเนี่ยมันเป็นรอบของแสงมืดตัวใหม่แต่ก็มีความเป็นไปได้นะครับที่แสงมืดเก่าอาจจะโผล่มานะครับ อ่าของเก่าเคยมีนะ โอเคเรียบร้อยครับ อ่าก็อย่างที่บอกครับไม่ชอบ Ranger นะครับเก็บ ruby เก็บตัวกัชชานะครับไปลุ้นเดือนหน้านะถ้าชอบครับ ก็อบลินสเลเยอร์ช่วยผมได้เยอะจริงๆนะอันนี้คือชัดมากคือตอนแรกเนี่ยผมใช้เมริโอดัสเอาไม่อยู่เลยครับสี่สิบแปดนี่แบบว่าเล่นยังไงก็ยืนไม่อยู่นะก๊อปยังไงก็แบบไม่ไหวนะเพราะว่าตัวผมมันไม่ max นะแล้วก็เกียร์ตัวก๊อปปี้เนี่ยก็เกียร์ฟรีนะครับเออมีไอ้เจ้าเกียร์เรโอนาร์ดนะครับที่ได้มานะครับเกียร์ตกแต่งเนี่ยก็เอามาใส่เพิ่งเอามาใส่นะ ก็ช่วยเยอะครับตัว Goblin Slayer นะครับส่วน พี วี พี ก็รีวิวไปแล้วนะไปดูคลิปกันได้นะครับอันจากนั้นเนี่ยปิดลีก พี วี พี รอบนี้นะครับชอบก็ เปิดนะครับไม่ชอบก็เก็บนะอ่าอันนี้มันต้องเป็นการตัดสินใจด้วยนะบางคนอาจจะชอบส่วนตัวก็ต้องเปิดนะครับส่วนการใช้งานเนี่ยก็ถือว่าเก่งในระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้ถึงขั้นโหดจัดอะไรมากมายแต่ได้มามันปั้น max ได้นะครับก็ช่วยทีมได้เยอะนะแต่ว่าแสงมืดเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับผู้เล่นมือใหม่ก็ใช้เวลร้อยที่สิบนะครับก็จะมีความแตกต่างกันอยู่เหมือนกันนะนำมาเสริมกับนำมาเป็นตัวหลักนะครับแต่ว่าแสงมืดถ้า max ก็เป็นตัวหลักอยู่แล้วล่ะแต่ส่วนใหญ่มันจะ กบยังไม่พอนะครับ เก็บกันนานนะอ่ะวันนี้ประมาณนี้ครับ อ่าก็เดี๋ยว อ่าวนรอบใหม่นะครับก็เดี๋ยวจะมาเล่นสี่สิบแปดให้ดูกันหนึ่งครั้งนะแล้วค่อยๆกระดึบกันไปทีละนิดทีละนิดนะครับอ่า step สี่สิบแปดก็เดี๋ยวดูนะครับรอบที่ฮิมาวรินะครับไม่ติดลำนำน้อยยวนนะครับแล้วก็อาศัยการก๊อปปี้มาเยอะๆนะครับก็ผ่านได้อยู่แต่ว่าอาจจะเล่นหลายรอบสักนิดหนึ่งนะโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ